สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้วันเสาร์นะครับ พาทุกคน มาเดินตลาดเช้าวันเสาร์ท่าหินกัน แต่ก่อนไปตลาดเช้านะครับ ก็มาชมบรรยากาศสวยๆริมทะเลสาบสงขลา นี่คือบรรยากาศริมทะเลสาบสงขลา ซึ่งอยู่ บริเวณ หลังวัดท่าหินนะครับ เป็นท่าเรือ นะครับ ว่างๆนะครับ แวะเวียนกันเข้ามาชมบรรยากาศแบบนี้ ได้ทุกวันครับ พระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์งดงามตระการตา และนี่คือตลาดเช้าวันเสาร์ครับ ตลาดเช้าที่ มีสินค้าพื้นบ้านนะครับ ขนมพื้นบ้านน่าทาน นะครับ ไปดูกันเลย ช่วงฤดูกาลนี้ครับ ปลาขี้ขมจะเห็นแล้ว ปลาขี้ขมนะครับ มีตั้งที่ไม่ทำที่ แล้วการที่ทำแล้วค่อยๆนะครับนะ ปลาสดๆทั้งเพนเลยครับ นี่แหละพี่น้องชาวละข้างค้นกันมากลักๆเลย กุ้งเป็นๆครับเลยนะ ขี้ตัง นี่คือตลาดเช้าท่าหินนะครับ มีของดีให้เลือกมากมายเลยของประมงพื้นบ้าน ปลาขี้ตังทะเลสาบทุกคนครับ ตัวใหญ่ๆพันนี้เลยนี่กี่บาทนี่ของพี่เตอนี่ สองร้อยนะครับ ปลาเล่ก็ยังครับปลาเล่ โลกามกับกองปูนปูนปันนี้เลย
สิบบาทค่ะสิบ
สิบบาทคอคอเลยแต่ครับดาทากับยี่สิบในเมืองนี้ คุณดูปลากระบอกนี่นะ เป็นปลากระบอกทะเลสาบ คุณดูฝ่ามือผม คุณดูครับ ผมว่าสามขีดไม่ต่ำอ่ะนะ ตัวหนึ่งอ่ะนะ แกงส้มนี่กับโคโลกามเลย ปลากระบอกแล้วก็มาตั้งคู่กับส้มขาม ทุกคนนะ ปลามีลังแหละนะครับ ดิกดิกเป็นเป็นบันนี้เลย นี่ก้องว่ามาจากระฆังไถนะ มาสนับสนุนสินค้าบ้านเรานะครับ ทุกคนครับ ขายกันไม่แพงต่อก็ให้กัน ถ้าเป็นปลากระพงปลากระพงทุกคนนะตาจะเจ๋วเจ๋วแบบนี้เลย นี่คือความสดนะ สีมันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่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 ตลาดเช้าท่าหิน วันนี้กับปลาขี้ตังเยอะมาก ขายกันไม่แพงนะครับนะ นี่คือปลา เขาเรียกว่าปลาขี้โคมนะครับผ้าล้างและก็ทำเองนี่จะถอดร้อยมากเลยนะครับ นี่ใครท่าต่อไรนี่ครับ
สามสิบบาทนี่ใกล้ตุก
ขายถูกถูกทาดสามสิบบาทนะครับ แม่ขายเยอะมากครับ